ทางต่อ
อืม
เออไกล ได้อยู่เนาะ
ตัวอะไรมีดงเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆสวัสดีค่ะ
เด็กๆ
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เด็กๆแลนนี่ล่ะ
เจ้า ย่าน อาตวงรับไม่เคยเฮิมละ
เจอ
อืม
เจอตวง
ตัวเลข
อาตวงแต่เรา
คุย
เอาได้กันโซ่คือกัน
แม่นแม่นฮะ
ตอนนี้นี่เรามาอยู่ตรงบ้านของ อันชื่อหยังเนาะ
นางวิไลคำที่สี
นางวิไลคำพิศรี
จ้า
เอ้า มานั่งคุยกันรู้มีลูกมีหลานจะค้นบ่นี่
มาเลยเพชร
ปะตะกูไปไว้สวัสดี
มามาเพชรเพชรเพชร
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เฮ็ดเส้นบจุกไปก่อน
อ่ะสวัสดีกัน
ให้จะมีอะไรตะเกียงสมัครไหน
ผักปัง
ผู้หญิงจะค้น
พี่น้องเดียว
ผู้หญิงผู้เดียว อ๋อไอ้นางนี่นะ
มีนางผู้หญิงผู้เดียว
แล้วก็อันนี้น้
อันถ้าว่าให้ถ้าว่าเขาลวกอะไรมันสิบ่เหนียวสำใดแต่ถ้าเราบ่ลวกแล้วเวลาเราผัดอันสีเหนียว
ำเอา
มันสิเป็นยาง แต่ว่ามันแซ่บ
วัน
ใส่น้ำมันหอยอย่างเดียว
นั่งมันยิง
มา
นั่งมาลูกนั่งไหม
มานั่งนี่ก็ได้นะ นั่งเลยข้างหน้านี่นั่งข้างหลังก็ได้นะ
เอาบุญปอ
ซื้อหยังแน่นี่
มีพระ
เพชรอันนี้เป็นยิ่ง
เพชรเบนยิ่ง
เรียนบุญจุมหนึ่งจะได้มีพระปอเรียนอ่านบุญปอจะได้เรียนกศน
อันตัวใหญ่น่ะบ่เรียนกศน
เออตะกี้เรียนหม้อหนึ่งหม้อหนึ่งครึ่งบ่มีเงินส่งก็เลยเอาออกเรียนกศนค่ะ
อ๋อ
เรียนกศน
ตอนนี้เรียนกศนอยู่
พากันนอนอยู่นี่หมดเลย
อืม
กระต๊อบนี่
นั่นที่หมองนอนนอนอยู่เนาะ
นอนกันอยู่ในนี่หมด
เบี้ยก็มี
นอนในนี่หมดเลย
ไปบุญ
เมื่อนี้
เออไม่ไปลุกไปรถ
เอาบัด อันตะลิงไหมนะมีไปเละดิ
ลุกแล้วเจ้าก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่กระถางก็ได้แล้วก็ใส่ขึ้น
มีปัวตะ อันปัวเจ้าเด้ล่ะก็มอแต่ละก็มอ
บ่แล้ว
บ่บ่บ่
เอาเรื่องจะปวด
มีนา
เนี่ยเราฟังภาษาโซ่รู้เรื่อง
อ๋อ
ไม่
อยู่พ่ออยู่
เรามันใหม่
อันเนี้ย
เราเราฟังรู้เรื่อง
มัน
อ๋อ
มันก็บ่พอกิน
รอฟัน
มันบ่ได้มีหยังอะเด้กระท่อมเขามีแต่กระสอบละหั่นมันบ่พอกินแต่ละปี
ได้ก็ซื้อให้ร้านนั่นแหละกิน
เฮ็ดหน้าแต่ละปีนี่บ่พอกิน
บ่พอกิน
แล้วอัน
เพราะว่าบ่พอกินเพราะว่าขายให้ร้านโรงเรียน
ขายให้หลานไปโรงเรียนหมด
ครับ
เออ
เพราะว่ามันไปส่งมาแล้วบ่มี
คือตอนนี้เนี่ยตากับยายเนี่ยรับภาระตัวนี้เนาะตัวนี้กับตัวนั้น
ครับ ครับ
ส่วนตัวใหญ่นี่ออกมาแล้วไปเรียนกศนเอา
เพราะว่า
กศนเอา
ว่ามีปัญญารถว่าง่าย
หมดปัญญา
เออปัญญา
เบิดปัญญาที่ทรง
ครับ
แล้วอันเอาขอโทษเด้ออันพ่อแม่ของเด็กน้อยเด้บัดนี้
ก็จะป้า
เรียกข้างกันแต่ว่าตัวนี้จะ4 เดือน
เขาแยกทางกันแล้วเขาบ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่งเสียเลยบ่
บ่ครับ
เขาบ่ให้ ตอนนั้นเว้าตรงๆคอน้ำเขาเขามาเว้า เลยขอว่าขออัน1,000ปีเดียวขอซื้อนมซอยไปให้งานบ่ได้
เออค่ะ
ขอน้ำแม่กับพ่อเขาพ่อเขาก็ว่าเลยบ่เว้าหยังก็ว่าบ่มีบ่มีก็คือว่าบ่มีให้
โอเคเอาผมเข้าใจเขาเอาบ่ต้องไป อันนี้เนาะเรื่องนั้นเนาะเขาเข้าใจเอาว่าชื่อเจ้าเป็นคนส่งเสีย อันเด็กๆนี่เนาะพ่อแม่เขาบ่ได้ส่งมาเนาะเออเอาสำนั้นเนาะเออเขาบ่ได้อันมาลำไรน้ำเนาะ
เขา
มันไม่ใครรับผิดชอบมีแต่ยายกับตามันนี่แหละรับ
มีแต่สองตายายเนาะ
เปะกับปะตะเงียนกับปอจะบุตรยา
อ๋อ
ช่วยตอน
แม่ไปเฮ็ดงานกับพ่อได้กิน
เดี๋ยวการขาดการติดไปติดต่อบีเบะเลยมาเถอะไม่โทรเจาะ
ฮะ ฮะ
รับโทรโทรเจาะรับ
โอ้ คือลูกเต้า
ก่อนไป
ลูกเต้าของยายนี่คือบ่ได้ติดต่อมาเลย ของแม่ของเด็กๆ คือไม่ได้ติดต่อมา
ใช่
โอ้
เจอกะ
โอ้
3 ปี 4 ปี
3 ปี 4 ปีจะบ่ติดต่อมาเลย
มีแต่ยาย
อะไรจะกับมืดประจะ
โอ้ค่ะ
ยายนี่ไปส่ง
จิงประดอก
อ๋อบ่
ช่วยเจ้าก่อนเจ้าเปิดโรงเรียน
เบิ่งนี่จะพ่อก็ออกจากโรงพยาบาลเบิ่งนี่ดีโทษเด้อนี่ดี
งาน
ใช่
อายุระแนนอะไรจะกับมือโลน
15
ก็เลยมาบุญเปิด
มันติดเชื้อบ่ได้นอนโรงพยาบาลน้ำหลานพระเจ้าให้ยามากินนี่ดิมันก็เศร้านี่มื้อที่16นี่
บ่
แล้วรายได้แต่รายได้หลักของสองตายายเนี่ยเอามาจะใช้เลี้ยงหลานบัดนี้
มีรายได้เลยนะ
เรื่องเที่ยวก็ไปเฮ็ดงาน
บางเทื่อเขาไปจ้างก็ได้มื้อละ100 กว่าบาทพอได้
เที่ยวก็ยืม
ก็คือเฮ็ดงานทั่วไปถ้าเขาจ้างไปเฮ็ดหยังก็ไป
ครับ
อ๋อแต่คันบ่มีกะ
คืออยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆบ่ได้มีหยังเนาะ
ครับบ่มี
เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนก็ต้องได้ใช้เงินเนาะ
คือว่า
ไปยืมเงินไป
อ๋อ
เสื้อผ้าก็ขาดลุยไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็คือว่าเฮ็ดหน้าปีเดียวบ่
ครับ
แล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่คะ
เลี้ยงกับงัวกับเจ้า
อ๋องัวเขาก็เจ้าเพิ่นจ้างให้เลี้ยงหั่นบ่คะอ๋อ
ได้พอแต่ให้เด็กน้อยไปเรียน
กะตะลิงกะอันเมียลูกน่ะเปิด
โอ้
อันโน้น
ย เสียดายเด้อาหารน้องมงน้องม้าของคนก็บ่ได้เอามาแม่
ทำนาแต่ละปีเนี่ยตรงเนี้ยมันก็สิเฮ็ดบ่ได้เพอมันน้ำมันบ่มีแต่ละปี ว่าซื่อๆซะหน้าที่เฮ็ดเนี่ยคือบ่พอกิน เขาได้ซื้อตลอดแม่นบ่แม่ผู้ใหญ่
มาเฮ็ด
เขาซื้อกินตลอด
5-6 ไร่บ่ประมาณนั้นบ่จังได
นี่เลยครับ
ตะลิงกะแบ่งอันนั้นเจอใช่ไหมนะแต่ว่าแบ่งแต่เบาะแม่แต่ว่าพี่แพะเป็นเบิดอาจารย์กันของเจ้าของยังเป็นของขึ้นเขาขึ้นชื่อพ่อแม่อยู่
อืม
แต่ว่าแบ่งแล้วว่าพูดนี่ของเจ้าเด้อพูดนี่ของเจ้าเด้อ
อืม
ตัวละบัดบีแบะนี้ตัวแรกจะบุดแบ่งอันนี้ใช่ไหมอะไรกันเลย
เนาะ
เออแบบว่าแบ่งอดตะเงียนเมียตะยา
ยัง
เออพูดไปพูดมัน
ยังเป็นทางการบ่
เออยังบ่เป็นทางการ
อ้าวรถใครติมมาทางนี้บาดนี่
มานำเมียญาติเอาเมียไปนั่ง
ฮะมานํเมีย
เดี๋ยวก่อน
เออเนาะ
อันพ่อค้าไอติมก็มาพี่น้องเลย
เจ้าคือว่ามาขายไอติมแน่
คือตอนนี้เนี่ยเราก็มาหลังจากมื้อนั่นที่ผมมาเบิงผมก็ไปทำบ้านหลังอื่นที่เขาเดือดร้อนมากกว่านี้ บ้านหลังที่ผมไปทำเนี่ยเขาอยู่กับต๊อบน้อยๆกับหลาน ที่เขานักว่าเคสของยายเนาะ ผมก็ไปซอยตอนนั้นสร้างให้เสร็จแล้ว อันเนี้ยผมก็หลังจากเนี้ยผมก็ไปสร้างอันเตาเผาศพ ไปสร้างเตาเผาศพให้กับสำนักสงฆ์ตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว
ซอยเลยนะซอย
แล้วทีเนี้ยคอยก็เลยมาเบิ้งอยู่นี่ ที่มาเบิ้งนี่ก็คืออยากจะมาซอยเหลือนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องถามความคิดเห็นของอันแม่ผู้ใหญ่ว่าจังใดสมควรที่จะช่วยเหลือไหม
เออ
ครอบครัวนี้
ครอบครัวนี้สมควรช่วยเหลือ เพราะว่าเขาเว้านำทางอำเภอเขาก็มาให้แค่สิ่งของ
อืม
อันนั้น
อ๋อแม่ผู้ใหญ่นี่ อันเคยเสนอไปแล้ว
เคยเสนอไปแล้วแต่เขาให้เป็นสิ่งของแล้วก็พวกผ้าห่มพวกอย่างนั้นนะแต่ว่าเป็นเฮือนนะหมายถึงเฮือนเลยตั้งแต่กระเจ้าตั้งแต่บริเป็นป้าสภาพก็เป็นป้าหมด
อ๋อ
กำลังว่าจะถามแม่ผู้ใหญ่คือโบเสนออันให้เพิ่นมาซอยในอ๋อเสนอไปอยู่
เสนอไปอยู่
แต่ว่ามันคือว่ากระบวนการของอันหน่วยงานเนี่ย
แต่ หน่วยงานของรัฐมันคืออันนั้น
มันจะช้า
เออมันจะช้า
เอาเสนอไปปีนี้จักสิได้ปีใด
จักปีใด
เราต้องเข้าใจกระบวนการเขาเนาะ
ใช่
ค่ะ
เขาก็
มันเป็นแบบ
ขั้นตอนเขาหลาย
ตามขั้นตอนเขาหลายนะ
มันมีขั้นตอนของเขาอยู่
แต่ว่านุ่งอะไรได้ดีอะไรเออตั้งแต่ว่ากันในเออคือจะได้บัดกุยาจุกีเราก็รีบจับเจือได้ไม่มุดได้ดงในได้
อ๋อนี่บอก
เปอะสิเปอะดงกูนะดงในกินไม่เคย พายุไม่เคยเข้าสักที
อ๋อ
น้องเพิ่มสภาพเนาะยุหรือสมัครก็ได้
พายุไม่กล้า
คือว่ามีพายุแต่ละเทือนี่คือบ้านหลังนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่บ่มีพัด
อ๋อบ่มีพัดเนาะ
เพราะว่าพายุมาเนี่ยมันเว้นตรงนี้
ใช่เว้นบริเวณนี้
มันไม่
พายุมาที่อื่นนี่พัดแรงแต่ว่าตัวนี้พัดเบา
เออพัดเบาๆเนาะ
สงสาร
เออเพราะว่าแต่รุ่นที่อะไรก็ไม่มีอุ้ยเจาะจีจะจะนะจะก็เลยออเลตออุ้ยจะบัดเปิงคืออันผ่านจะริ่งให้จะก็เปิดใน
ไฟในติดแต่นานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ได้หลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนแล้ว
เป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปีแล้วแต่ก่อนคือว่าไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมคะ
แต่ก่อนไม่มีไฟฟ้ามีแต่ใส่แต่ตะเกียงก๊อก
ใช่แต่ตะเกียงก๊อกที่ผ่านมาแต่ตะเกียงเจ้าพายุอันบ่เนาะ
ตะเกียง
ใส่
อันน้ำมันอันเบนซินอันนั้นโซล่าเฮาตะกี้
คืออาศัยอยู่ที่นี่นานแล้วใช่ไหมคะ
โอ้บ่แม่นตั้งแต่ลูกสาวกกเราพูดแล้ว
จนลูกสาวอีลุงก็จน30กว่าปีแล้วอยู่นี่
เออ
สภาพเขาเนาะลูกหลาน
ๆเจ้าว่าจะได้ความคิดเจ้าเอา
โอ้มันก็เป็นแต่ซอยมันแหละเนาะซอยเขาก็ เขาก็บ่มีพี่ช่างละบ่พูดมัน
เอาพ่อค้าไอติมเด้ พ่อค้าไอติมว่าจั่งใด พ่อค้าไอติมเป็นจั่งใดหัน อันเฮือนหลังนี่เป็นหยังคืออยากให้ซอยเหลือ
โอ้ ครับ มันก็
คนเสนอให้ข่อยมา
นี่แหละครับ ก็เห็นสภาพนี่แหละครับ
เออ
เห็นสภาพเฮือนสภาพ
ว่า เออ แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีว่า
เจ้านะ
ลม สิเอา บ่พูดขออนุญาตบ่ครับ บ่ครับ บัดลมมา แต่ว่า ปฏิพาลูกหลานไปนี่เลย มันปื้ดหั่นนะ
ตามสภาพนั่นแหละที่เห็นนั่นแหละครับ
เนาะ
ที่ผมมาเบิ่งเนี่ย ผมมาเบิ่งอยากฮู้ความจริงว่าเขาจนอีหลีบ่ บางเทื่อคนแกล้งจนก็มี แต่หลังนี้นี่ชัวร์แม่นบ่
ชัวร์
เออ
เขากินก็ยังบ่มี
เขาบ่มีอีหลีเนาะ เออ
เขากินก็ยังกินก็ยาก
คันหลังนี้บ่ชัวร์ มาซอยลุงไอติมเด้อ ถ้าหลังนี้บ่ชัวร์ มาซอยลุงไอติมเลยครับ
เออ เอา โอเค ทุกท่าน คลิปนี้ก็สอบถามเนาะ อันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านนะ ทุกท่านในพื้นที่นะ เพิ่นก็บอกว่าหลังเนี้ยเนี่ย มันก็น่าเห็นใจ น่าช่วยเหลือเนาะ เพิ่นเคยเสนอทางการไปหลายรอบแล้วมันก็ยังไม่ได้สักที เขาก็แค่มาช่วยตามหน้างานก่อน คือผ้าห่ม คืออันแนวอันของกิน
ของกินของ
นิดๆหน่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ เพราะว่าเขาก็มีกระบวนการจริงๆ เขาไม่ได้ไอ้นี่ดอก เขาก็มีขั้นตอนของเขาอยู่ มันอาจจะนานไปนิดนึงนะครับ บางเทื่อก็ 2-3 ปี 4-5 ปีก็ว่ากันไป จักยามใดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกจากเฮือนที่ว่า ยกโครงมุงหลังคาเดี๋ยวแล้วบ่ได้แอ้มมัน เขาสิมาจัดการให้เลย
อ๋อ
ของ กช โดยตรงเขาสิมา
อ๋อ เขามีโครงสร้าง
ปุ๊บนี่เขาสิมาสร้างให้เลย
คือว่าเรามีโครงสร้างอยู่แล้ว ประมาณนั้นนะคะ
โครงสร้างอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจ
เขาสิไปต่อ เขาสิมาต่อเติม
แล้วแต่เขาสิมาซ่อมแซมของไผหั้นนะ
บัดในไอทีโลนรอบๆเนาะ
ค่ะ
เอ้ย โลนรอบๆ
เดินสำรวจด้านหลังเนาะ
อะไรเปียบอลลูนอะ
ไปโลนนะ เออ แม่นนะ แม่นนะ อันนี้คือหลังเฮือนของเพิ่นนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเพิ่น ส่วนหลังนี้ก็คือบ้านหลังเก่าของเพิ่นแต่ก่อนนะคะ นี่ก็เล้าไก่เพิ่นแต่ก่อนนะ เด้อ พังหมดแล้วนะคะ เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ่ะ หลังจากเมื่อกี้เราถ่ายนะท่าน เราสอบถามเบื้องต้นเนาะ นะว่าครอบครัวของอันคุณยายชื่อหยังเนาะ
วิไล คำที่ศรี
วิไล คำศรีศรี
คำที่ศรี
คำที่ศรี
คุณอันชื่อเล่นเด้ ชื่อยาย ชื่อยายไล
ชื่อยายไล
โอ้ ยายไล อันนี้คืออันแต่ก่อนเป็นเฮือนเคยอยู่นี่ แต่ก่อนนี่เคยอันครอบครัวเนี้ยเคยอยู่ตรงนี้
อืม
เคยอยู่ตรงนี้แล้วบัดทีนี้มันผุพังตามกาลเวลาเพิ่นก็เลย เปลี่ยน
สร้างใหม่เนาะ
เปลี่ยนเป็นสร้างใหม่ไปอยู่ตรงโน้น
พอมีเงินจะน้อยเพิ่นก็สร้างตัวพุ่น
ไปสร้างอยู่พุ้น
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือบ่ได้ใช้แล้วเนาะคุณแม่เนาะคุณยายเนาะบ่ได้สร้างบ่ได้ใช้แล้วเพราะมันห้างแล้ว
มันผุพังไปเบิด
นี่มันผุพังมันอยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเฮ้ยกระต๊อบนี่กันน้อยๆประมาณนอนเหยียดขาก็วิดแล้วเออ ตอนนี้ก็คือบ่ได้ใช้งานแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ตอบน้อยๆเนาะโอ้
โอเค บัดทีนี้จะพา FC เนี่ยเข้าไปดูเอาดูตัวนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวห้องน้ำเนาะ
เออเบิ้งตัวนี้ก่อนแล้วก็จังไปเบิ้งเฮือนเพิ่น
โอ้นี่ห้องน้ำเพิ่นค่ะ
อันนี้คือห้องน้ำที่ผมบอกว่าห้องน้ำเพิ่นเนี่ยหาแนวแอมก็คือ
อ๋อ
เอาผ้าเก่าเอาเศษนั้นเศษนี่มาแอม
อ๋อค่ะ
เออเอาขออนุญาตพา FC ไปเบิ้งเบิ้งดูคุณแม่
เนาะ
ห้องน้ำนี่เป็นจังใดล่ะ
ปลูก พืชผักไว้
ปวดย่ำเฮาปวด
โอ้อันนี้ปลูกสิมันสิขึ้นบ่นี่
มันขึ้นอยู่
อือฮึ
มันอยู่ใน
ขึ้นแต่ว่ามันห่มบ่ขึ้นนั่นแหละฮะอันนี้คือห้องน้ำนะคะอ่ะเปิดเบิ่งดู
มามา
โอ้
โอ้ยหมาพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่คือห้องน้ำนะคะขอโทษด้วยค่ะ
อันนี้คือห้องน้ำนะท่านคือแบบนี้เลย
ดูแบบนี้เลยเนาะอ๋อนี่ห้องน้ำเพิ่น
แล้วเวลาฝนตกนี่คือสิบ่หัวเนาะ
หัวอยู่
บ่เหลือแหละ
เออ หัวอยู่พี่น้องผมเว้าอันเซลเพิ่นซื่อๆดอกอ่ะสภาพ
ถ้าคุณแม่อยากขัดไหมหนูจะเอาเป็ดมาให้ดิ
อืม
อ๋ออยากขัดอยู่ใช่ไหม
คือมันเป็นจังซี่มาดาม
จังไดมันบ่ออกบ่
ออกอยู่กัน
ครอบครัวของคุณแม่เนี่ย
เอ อ
คืออันบ่มีหอดเงิน
อ๋อ
สิใส่จ่ายอย่าว่าแต่สิซื้อเป็ดสิซื้อสบู่ยาสีฟันก็บ่มี
อ๋อ
ใช่ไปซักผ้ายังว่ามีหาทาง
นี่เขาไม่บอกเราเนาะอย่างนั้นวันนี้ไม่ได้เตรียมมาเลยหยังก็ได้
ผมก็บ่จักว่ามันสิเป็นขนาดนี้ คือตอนที่ผมมาผมมาบ่ได้อันนี้ปานนี้ แต่ก่อนตอนผมมาผมเห็นแต่สองตายายบ่ได้เห็นเด็กน้อย
เออ อ๋อค่ะ
เออเด็กๆไม่เห็น วันนี้ผมก็เลยตั้งใจเพื่อที่จะมาช่วงเย็นให้เห็นเด็ก ๆ เลิกเรียนมา เออ
อืมเข้าใจแล้ว
อันนี้คือห้องน้ำ
ส่วนห้องน้
ห้องน้ำเพิ่นก็ว่าซื่อซะมันก็เฮาบ่กล้าเข้าดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน
เนอะ
มันบ่มีประตูบ่มีหยังเลย
ำย่าเขาแอบเบิ้งไว้ง่ายเถอะ อันนี้ก็คือว่าห้องซักผ้าเอาครัวนี่อยู่น้ำกันเลยแม่นบ่คะแต่เครื่องซักผ้านี่ใส่ได้บ่ค่ะ ได้อยู่เนาะ
ครัวบ่นี่
ค่ะ ก็คือว่าเพิ่นซักผ้าซักผ่อนก็อยู่ตรงนี้เลยนี่
ซักผ้าอยู่นี่ล้างถ้วยล้างจานอยู่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เสื้อผ้าเพิ่นเตรียมซักมันบ่
แต่เวลาฝนตกมากคือสิ
บ่มีแฟบบ่มีแฟบซัก
อ๋ออันนี้เสื้อผ้าที่กองไว้อยู่นี่คือบ่มีแฟบ
ไม่มีแฟบนั่นน่ะแฟบแฟบแฟบเพิ่นเบิดไหม
อืม
อ๋อ
อันนี้แนวสะ หมด
เออเนาะ
ได้ก็เลยเศร้า
ตอนเอาสอบถามอีหลีซะเนาะ
ค่ะ
ถือมึงดู
นะ
สอบถามจากใจตอนนี้นะอันยายมีเงินอยู่จักบาท
มื้อนี้เห็นบ่ได้มี นักอัน
บ่มีเลย
บ่ได้มีจักมีบางบาทนึงหรือ2 บาทเลยในกระเป๋า
เจอหรือบ่
แต่ยังว่าร้านให้กินมื้อนี้เขาก็ตรงมื้อนี้ไปเส้นมื้อ50 บาทให้ร้านมา
หาจกเงินก่อนเดี๋ยวเอาเงินมาอยู่บ่เฮาในมื้อนี้นั่นแหละ
เว้าตรงให้แซ่บก็บ่ค่อยมีเลยก็
คือตอนเนี้ยเงินจะซื้อแฟบมาซักผ้ายังไม่มีเลย
โอ้ พี่น้องจ๋า
แล้วบัดที่นี่ได้เส้นร้านค้าเพราะว่าร้านน้อยอยากกินขนมเส้นไปจักบาทมานี่
มื้อนี้50 บาท
เส้นไป50 บาทแล้ว
เออ
นี่หมอนี่อยากกินขนมอัน
อยากกินขนมบ่ลูก
เพชรตัวนั้น
ซื้อเพชร
ตัวนี้เบน
เบน
ชื่อเบน
ตัวนี้ยิ่ง
ยิ่งโอ้สิจำได้ว่า3-4 มือจำได้อยู่ดอก
เออ
เพชรเบน
ยิ่ง
อ๋อ
ยิ่ง
คือว่าเงินซื้อแฟบนี่ก็บ่มีบัดนี้
ก็ยัง
ก็จะไหนน่ะเปาะจะหมด
เอ้าบัดที่นี่พาขึ้นไปเบิ่งมองอยู่มองนอนเลยไปเออเอา
ไป
จังใดก็มาแล้วขออนุญาตเบิ่งซะ
เออเนาะ
เออ FC จะได้พิจารณา
เนาะ
ตอนแรกผมว่าสิพามาดามไปเบิ่งอีกเฮือนอีกหลังหนึ่งแต่ว่า
อันนี้ เอ อ
ว่าเบิ่งในซ้ำนี่ก็พอละละคันไปอีกหลายใจเฮาสิ
เนอะ ใจเฮาสิหวั่นไหวอีกแล้ว
เออเอาทีละหลังเนาะ
เออที่ละลังกัน
ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง
ขออนุญาตเด้อคุณแม่
นอนจังใดละหลายคนเอามาดามขึ้นก่อนไป
ขึ้นเพื่อน ขออนุญาตนะคะ โอ้
นอนคุณเจ๊
คิดฮอดเจ้าของตอนสมัย
ขออนุญาต
บ่มีคือกันเป็นนั่นนี่เลยนี่
อันบันไดก็เป็นบันไดลิงในพี่น้อง
คุณแม่เปิดไฟได้ไหมนั่นดิ
คือไฟฟ้าของคุณแม่เนี่ย ผมก็เคยได้ยินประวัติมานะ พระเป็นคนมาทำให้
เหรอ
พระเพิ่นมาเฮ็ดให้
พระเพิ่นมาเฮ็ดให้
พระมาทำให้พระสงสารก็เลยมาทำให้
โอ้สาธุสาธุค่ะ
สายไฟเพิ่นเมียนให้
พระมาทำให้
ไฟนี่เพิ่นก็เฮ็ดให้
พระในวัดแถวนี้บ่เลย
แถวนี้ล่ะเพิ่นอยู่สิอันสงขลาเพิ่นมาอยู่สายอันทางบรรณาจารย์เพิ่นจะพามาเฮ็ดแบบนี้เพิ่นก็มาซื้อให้เพิ่นก็เปลี่ยนให้สายหยังเพิ่นก็เปลี่ยนให้หมด
พระมาทำให้ อันนี้คือที่นอน
ตะกี้มันก็ดูดคือกันเอา
อ๋อไฟดูดคือกันจะสบเอา
มันหันตัวนี้มันเสียเลยก็เลยเสียปลั๊กเอา
อันนี้คือนอนจักคนคะ
ล้านสามสี่ยาย
ล้าน
อืม
ล้านสามสี่สยายสี่คนนอนที่นี่
ห้าคนใส่ตาน้ำ
บ่ห้าคนบ่คะห้าคน
เออเอารวมกันการนอนยัดเยียดกันอยู่ตรงนี้
ขอโทษด้วยค่ะ
อืม
แต่นี่
อันนี้คือห้องนอนนะคะ
ฝนน้อย
ถ้าปิดไฟนี่สิมืดเลยนะคะ
มองหัวอยู่บ่ครับ
นี่
มันรั่วอยู่ตรงนี้
อ๋อ รั่วตรงนี้
มันหยดเลยเฮ็ดจังใดครับบัดนี้
อันนี้แล้วก็ฝนน้อยแล้วก็ดึงหลานยับขึ้น ลูกฝนตกลูกขึ้นยับเข้าดึงขึ้นไป
อ๋อ นอน บ่ หาแนวมาโต้งนำมันบ่คะ
อันตะกี้เอาแล้วก็สี
ที่นอนเนี่ยคือบ่มีใช่ไหมคะ คือนอนแบบนี้เลยใช่ไหม
นอนแบบนี้ก็ผ้าห่มปูนอน
อ๋อ เอาผ้าห่มปูนอนนะคะ
ปูนอน ใช่ไหมมาดาม สภาพความเป็นจริง คือหลอดไฟก็จะเป็นอันไฟเนี่ยจะพระเป็นคนมาทำให้
เพิ่นเฮ็ดให้หมดตะกี้
และอันโทรทัศน์นี่ก็บ่ได้เบิ่ง เบิ่งบ่ได้มันเสีย
มันเสียแล้ว
มีไว้โชว์ซื่อๆ
มีไว้โชว์
เออ
คืออากาศอุณหภูมิตรงนี้คือร้อนมากนะ
ร้อนดิ อบอ้าว เพราะมันไม่มีประตู
อบอ้าวมาก
ไม่มีหน้าต่างเลย
ค่ะ คือว่าเขาเปิดออกกับแบบว่าย่านฝนย่านหยังซี่บ่คะ
ฝน
อ๋อ ค่ะ หิ้งพระเพิ่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความเป็นจริง
นอนแบบนี้ เวลาฝนตกมา เดี๋ยวนี้ก็พาหลานออกไปนอนนอกมันร้อน
นี่มันจะมีจุดที่มันรั่วอยู่เห็นไหม โอ้โอ้โอ้
มันบ่รู้ก็ไม่ห้องอยู่
มีห้อง มีห้อง มันเป็นหยังดอก
ก็มาดาม เจ้าเบิ่งนั่นน่ะ
เออ โยบเลยเนาะ แต่ก็โอเคอยู่
แม่นบ่
เออ สี่ห้าคนนอนพุ่น
นี่ นี่
ร้อน อุณหภูมิตอนนี้นะ
มันมีรอยรั่วตรงนี้นี่ ตรงนี้เนี่ย
ใช่ ใช่ตรงนั้นน่ะ
มันมีรอยรั่ว
ตรงนั้นเห็นไหม
เออ เห็นไหม มันรั่ว
คือรั่วออกมาเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้เวลานอนใช่ไหมคะ
อยู่นอกเอาสังกะสีฮอง ตะกี้กับหัวนะ ตะกี้นอนในมันร้อน พาหลานออกไปนอนนอก สังกะสีฮองตรงนั้นก็บ่ปานใด
เข้าใจค่ะ โอ้
คือไอ้นี่เนี่ยเขาเอาป้ายโฆษณามา
อันนี้เด้ น้ำเพิ่นรั่วนี่ ฝนตกแม่นบ่คะนี่
ฝนตก
หนูเหยียบน้ำอยู่เมื่อกี้
เนาะ
แม่น รั่ว
ฝนตกรั่วอยู่นี่
ใช่ค่ะ
เออ แล้วไม้แป้นเพิ่นกะบ่นี่เนาะ
บ่เตีย
เออ เอาหำเข้ามามึงดู เข้ามา เข้ามา เข้ามาแล้ว เออ ลองเข้ามามึงดู
เข้ามาไว
ไป ลองเข้าไปดู
เข้ามา
อ่ะ มา
จะได้จำลองดูว่ามันอยู่ยังไง ไป เข้าไปลูก เออ ดู เต็ม
เต็มแล้ว กระโดดแล้วค่ะ
เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เข้าใจค่ะ
เอ้า
เนาะ ตกมากันโยนหลานลูก พวกหลานยับขึ้นไป
อ๋อ ขยับใส่กัน แต่ว่ามีพัดลมอยู่ใช่ไหมคะ
มีพัดลมเก่า
มีพัดลมหนึ่งอัน หนึ่งตัวเนาะ ค่าไฟเฮาได้เสียบ่คะแต่ละเดือน
เสียเดือนละ 200 300 เลย
200-300 โอ้ 200-300 บ้านเฮาก็ถือว่าโอเค หลายอยู่นะคะ อันนี้ข้างนอกนี่มีคนนอนบ่คะ
พาหลานออกไปนอนนอก
อ๋อ ตรงนี้คืออากาศโอเคอยู่ตรงเนี้ย คือพอได้อยู่
บางวันก็มานอนนี้
นอนที่นี่นอนแต่เพิ่งแล้ว เป็นเดือนแล้ว
อ๋อ พากันมานอนอยู่นี่เป็นเดือนแล้ว
ฝนตกเอาสังกะสีฮอง
อ๋อ นี่ เวลาฝนตก โอ้ นี่มันหยดมาตรงนี้ใช่ไหม เออ
แล้วก็ห่อ พวกเขานอนแล้วพาหลานนอนอยู่ ผู้หนึ่งก็นอนในห้องสามคน ผู้หนึ่งก็นอนอยู่ติดนั่น
สาม ที่ก็เปิด เพราะว่าที่สามก็เป็น
แต่ว่าหลักๆ นี่คือบัดยามอากาศดีนี่คือออกมานอน นอนนี่บ่หรือว่าจั่งใด
นอนนี่ บัดยามหนาวก็นอนใน
แล้วแต่บางมื้อก็นอนข้างใน
เดี๋ยวนี้มันฮ้อนสินอนนอกแล้ว
อ๋อ ถ้าอากาศมันร้อนจะนอนข้างนอก ถ้าอากาศมันดีก็นอนข้างใน อ๋อ นอนเฮียงกันจังซี่เลยบ่ โอ้ นอนเรียงกันสับราบเลย
อันนี้คือตู้เสื้อผ้าเนาะ
ตู้เสื้อผ้า
อันนี้ยังนี้
หมดแล้วล่ะ
เครื่องของเขาเจ้า
ตู้เย็นของเขาบ่ อ๋อ ค่ะ
ของเขาเจ้าฝากไว้
นี่ก็คือว่าเอาตัวนี้มาแอ้มเนาะค่ะ ฝาแอ้มเอา พัดลมมีหนึ่งตัว
พัดลมนี่มีตัวเดียว
ตัวนี้แหละ
หมดบ้านนี่มีอยู่ตัวเดียว
มีตัวเดียว
อ๋อ
เปิดใส่กัน
เปิดใส่กัน
ผู้น้อยหลับแล้วก็จัง
อันเปิด กาน้ำร้อนยังใช้ได้อยู่บ่
ได้อยู่ตัวนี้
อ๋อ ใช้ได้อยู่
สลาก
คือรายได้แล้วเพิ่นบ่มีเลยแม่นบ่ มีแต่ว่าแทบจะไม่มีเลยเนาะ รายได้มีแบบคนแก่ไหม ยังบ่ฮอดเนาะค่ะ เออ เอ้ย
เอ้า นี่จะได้มาดาม
ไปจะได้แล้ว
เบิ่งเฮือนรอบๆ บ่ดูคันนี้บัดนี้ ไปเบิ่งข้างล่างบ่ดู
เออ ไปข้างล่างก่อน
อ่ะ มองนอนเห็น
เป็นกำลังใจให้นะคะ เพิ่นน่ะ มองเฮ็ดกินเพิ่นนะคะ
ย่านอยู่
ห้องครัวห้องหยัง
ว่านี่นะ
คันไดเฮือนค่ะ โอ้
ดาบรีใส่ปุ๋ย เออ พ่อดำ มันเอาบอกมันตะกร้าอยู่ พ่อดำ
อยากกักขนาดเนาะ
ตก ตกมือในบ้านจะดูเลย
ลงแล้วค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี่ก็หมดมื้อหมดคืนจะก็มาตัด มาตกรัด
สังเกตดูว่าหลังคาเพิ่นเนี่ย แปะนั่นแปะนี่ใส่คือ
คอย
บ่ได้มีแปะ ตอกตะปูข้างเทิงน่ะมัดเอา
มัดเอาเนาะ
เออ เห็นบ่น่ะเพิ่นมัดเอานะ
เห็นค่ะ
เออ ไปดู เอาอ้อมเฮือนมึงดูดิ
เที่ยง
อันนี้เป็นที่ปรุงอาหารเนาะ
เออ เป็นห้องครัว
อันนี้ ห้องครัว มองก่อฟืนเพิ่น ก่อฟืนนี่ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย หลังคาถล่มแล้ว เออ
เออ นี่หลังคาเพิ่นถล่มมาแล้วนี่
ถล่มแล้ว คันพายุลมมาแฮงๆ นี่คือสิบ่รอดเลยเนาะ
บ่รอดแล้ว
แต่เพิ่นบอกว่าทุกครั้งที่มีพายุลมแรงเนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนลมมันเบากว่าเพื่อน
ลบเนาะ
มันก็สิตกไว้นี่ซื่อ
เออ เหมือนกับว่ามี
ถ้าได้เงินจังสิซื้อผ้าเต็นท์ใส่
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวดอก มันเกี่ยวกับต้นไม้หลายนะเนาะ
แม่นอยู่
ต้นไม้อ้อมไว้ที่ทั่วทีปอยู่นี่ มันก็เลยพายุมันก็เลยบ่
โอ้ย มีสายเข้า เนี่ย เดี๋ยว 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 นี่แหละค่ะบริเวณ มีหม่องตากผ้าเพิ่นเนาะ
ของบ้านยายไลเนาะท่าน โอ้ ชื่อก็ชื่อคือจังยายไหล ยายไหลคือจังชื่ออันบ้านชื่ออาผมนี่แหละ
นี่แหละ แต่สามมื้อจังเขาก็ใส่เกิบได้ ตะกี้ก็บ่ได้ใส่เกิบ
อ๋อเป็นหยัง
เหยียบตอไม้
เหยียบตอไม้
เพิ่นตีนเพิ่นบวมพี่น้อง
อ๋อ อันนี้ตีนเพิ่นบวม ย้อนเหยียบตอไม้แม่นบ่คะ
เหยียบตอไม้
แล้วไปผ่านี่แล้วมันยุบเนี่ยมันหันติดเชื้อนี่ หมอ
แล้วไปหาหมอ หมอเพิ่นว่าจังใดครับ
เพิ่นว่ามันติดเชื้อแล้วไปทันบ่ทัน
เออ
หมอ
นี่เป็นระเบียงเพิ่น
ไปทัน ถ้าไปบ่ทัน
พี่น้องเอ้ย
ตายหรือมันต้องได้ตัดเนาะ
ความเป็นอยู่แต่ละหมู่แต่ละบ้านเนาะค่ะ
บ่ได้นอนโรงพยาบาล บ่ได้นอน บ่ได้นอน ฮะ กินยาเอา มันกำลังไปเช้ามื้อวานนี้
อันนี้คือย่างรอบๆ บ้านไปแล้วนะคะ
แบบนี้
เฮ็ดนาได้เฮ็ดบ่บัดนี้
คือมีแต่แนวแต่ละบัดนี้
เนาะ โอ้ พี่น้อง อาศัยหลานเฮ็ดซอย
สาเหตุที่หลังคามันรั่วก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เอาเปาะน้อยๆ นะมันส่ำนี้นึง ฟังพุ่นนี่มัดเอา
เบิด จะสิว่าให้ได้ละ
โธ่
โอเคนะคะ
จักยาอากาศจักยา